ข้างนาเขาว่าไงบ้าง
ข้างหนาวบอกว่าไปเอายาอะไรมาฉีดเนี่ยมันฟื้นได้ไงเอาปุ๋ยอะไรมาใส่ เราก็บอกว่าไม่ใช่ปุ๋ยอะไรก็ปุ๋ยปกตินี่เนี่ยแต่ใช้ B-organic
ชาวบ้านบอกให้ทิ้งละ
บอกทำไมเหอะ
แต่ว่าเรามี B-organic คนนี้ไหมฮะ
ใช่ ปักดำไปได้3 วันเรื่องทั้งแห้งเลยตายย่อยลงไป ซื้อ B-organic มาแล้วถ้าฉีดแล้วตายก็คือจะทำใหม่ ประมาณ5 วันเต็มที่เลยเคี่ยวขึ้นมาหมดเลย
เขียวแบบไหน
ก็เคี่ยวตอนแรกก็เคี่ยวนวลๆนะพอนั้นก็เคี่ยวเข้มขึ้นเรื่อยใบตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ยืนยันเลยค่ะ
ที่ฟื้นมาเพราะตัวนี้แน่ๆมันเป็นหนอนไหม
ตัวนี้ตัวเดียว ไม่เป็น
หนอนบนใบเพี้ย
ไม่มี
ใบขาว
ก็เนี่ยดูดิ เนี่ยเขาขี่ถนนโน้นนะเนี่ยที่รถนั่นนะเขาเห็นข้าวหนูนะเคี่ยวเขาก็ขี่เขามาดูว่าหนูใส่ปุ๋ยอะไร
ลดต้นทุนไปแล้ว 20,000นะครับ10
สี่ครั้ง
ไร่
ประมาณนั้น
แสดงว่าเราจะมีกำไรขึ้น
ใช่
น้ำหนักรวงใหญ่มาก
ลำต้นใหญ่แต่กอดี ใบตั้งคือเคี่ยวใบตั้งนะคะ
ครับ
เพิ่มน้ำหนักเนี่ยแน่นอนพอใจอย่างมากเลยอะใจแบบเกินร้อยอะต้นทุนก็ถูกได้ของดีออกมาเงี้ยเกินร้อยอะจริงๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมชนงทีเคครับได้เดินทางมาที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับได้มาพบเกษตรกรที่ได้นำ B-organic Plus ครับมาใช้กับนาแปลงนี้ครับนาแปลงนี้เกิดปัญหาอะไรครับเดี๋ยวเราไปถามเกษตรกรครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเรายืนอยู่กับคุณปราณีนะครับคุณปราณีครับรู้จัก
ค่ะ
B-organic ได้อย่างไรครับผม
รู้จักที่ในโทรศัพท์นะคะที่ว่าเขาถ่ายแล้วมันได้ไล่แล้ว8 ตันอะไรเงี้ยปกติแล้วไม่ได้นั่นแหละ
เราใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับฉีดไปกี่ครั้งครับตอนนั้นครับ
จะ สองครั้งค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ข้าวก็ได้เพิ่มเป็น2 ตันกว่าค่ะ
ยังไงครับปกติ
จากปกติคือได้แค่10 ไร่เนี่ยได้ประมาณ8หรือถึง9 ตันดีที่สุด แล้วเมื่อที่ใช้ B-organic หน้าแรกไป2 ครั้งได้ไป11 ตันกว่าก็พอฉีดไปได้ประมาณ 3-4 วันใบก็เริ่มตั้งขึ้นใบเขี้ยวขึ้นสวยขึ้นก็ได้เพิ่มขึ้นก็ดีใจว่ามันเกี่ยวกับตัวนี้ไหมก็เลยสั่งมาใหม่หน้านี้นะ
ยังไม่เชื่อตอนนั้น
ใช่ยังไม่เชื่อว่ามันใช่
ยังคาใจอยู่
B-organic เปล่าที่ทำให้ได้ผลผลิตเพิ่ม
นาแปลงนี้นะครับเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
กข้อ95ค่ะ
ได้ข่าวว่าหลังจากเราปักตามไปเกิดอะไรขึ้น
ปักดำไปได้3 วันเรื่องทั้งแห้งเลยตายย่อยลงไป
เฮ้ยมันเกิดอะไรตอนนั้นครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรเขาบอกว่าเป็นเพลี้ยไฟเอายาเชื้อไฟเพลี้ยไฟมาฉีดก็ไม่หายก็เลยตัดสินใจว่าซื้อ B-organic มาแล้วถ้าฉีดแล้วตายก็คือจะทำใหม่
โอ้เดี๋ยวคือมันเป็นทั้งแปลงเลย
ตอนนี้ เป็นทั้งแปลงเลยค่ะ
มันเหลืองแล้วย่อยลงไป
ค่ะ
ชาวบ้านบอกให้ทิ้งละ
บอกทำไมเหอะ
แต่ว่าเรามี B-organic คนนี้ไหมฮะ
ใช่ซื้อมาไว้แล้วก็เลยบอกว่าไหนๆก็จะตีทิ้งแล้วก็ลองอีกครั้งหนึ่งฉีดไปก่อนฉีดไป
อยู่ ฉีดไปแล้วมันเป็นยังไง
หลังจาก 4-5 วันข้าวก็เคี่ยวขึ้นมาแตกใบขึ้นมาแต่นี้เคี่ยวดีเลยตอนแรกก็เคี่ยวนวลๆนะพอนั้นก็เคี่ยวเข้มขึ้นเรื่อยใบตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้โหเหรอ
สวยมาก
ข้างนาเขาว่าไงบ้าง
ข้างหนาวบอกว่าไปเอายาอะไรมาฉีดเนี่ยมันฟื้นได้ไงเอาปุ๋ยอะไรมาใส่ เราก็บอกว่าไม่ใช่ปุ๋ยอะไรก็ปุ๋ยปกตินี่เนี่ยแต่ใช้ B-organic เนี่ยฉีด
ขวดนี้
ใช่
ยืนยันกับท่านผู้ชมไหมฮะ
ยืนยันเลยค่ะ
ที่ฟื้นมาเพราะตัวนี้แน่ๆแต่พอเอาตัวนี้มาฉีดแล้วเนี่ยฉีดไปกี่ครั้งครับ
ตัวนี้ตัวเดียว อันเนี้ยฉีดไป4 ครั้งเนี่ยงวดเนี้ยจบแล้วเนี่ย ข้าวออกมาเป็นแบบเนี้ย
ฉีดยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ก็คือฉีดช่วงเช้านะถ้าจะให้ได้ผลดีแบบเนี้ยต้องฉีดช่วงเช้า
ครับ อัตราส่วนในการใช้
เพราะ ก็คือ1ฝ้าเนี่ยถ้าเกิดทั่งสะพายอ่ะ ก็ใช้1ทั่งสะพาย20 ลิตรแต่หนูอ่ะ ใช้โดนฉีด หนูใช้ครึ่งขวดกระทิงแดงอ่ะไอ้100 ซีซีนะ50 ซีซีอ่ะต่อ1 ครั้ง
50 ซีซีท่านผู้ชมครับฟังไม่ผิดนะครับ50 ซีซีต่อ
1 ครั้ง
1ครั้งคือ10 ไร่
ค่ะ 10 ไร่
เท่ากับไร่ละ5 ซีซี
5 ซีซีค่ะ
ว้าวประหยัดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยใช้ไป2 ขวดน่ะ
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งที่2เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไง
ก็เปลี่ยนแปลงจากข้าวที่จะตายย่อยนะก็แตกกอขึ้นมาแตกกอขยายลำต้นขึ้นมาเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันเกี่ยวกับปุ๋ยหรือเปล่าเราใส่ปุ๋ยเยอะไหม
ไม่เยอะปุ๋ยอ่ะก็ใส่ปกติแต่พอครั้งซ่องอ่ะ คือข้าวได้40 วันแล้วมันก็แตกกอแตกอะไรก็เห็นข้าวเคี่ยวก็เลย กระทุกมา4 ลูกเหมือนกันแต่ใส่ไป2 ลูก <laughs> 2 กระสอบไม่รู้จะใส่ตรงไหนมันเคี่ยวเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นข้าวมันเคี่ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ปกติเราจะต้องใส่4กระสอบ
ใช่
ครั้งละ4กระสอบ4กระสอบ
ค่ะ3 ครั้ง
พอ 3ครั้ง
ค่ะ
ครั้งที่2ทุกมากี่กระสอบ
4แต่เอากลับไป 2
4 ท่านผู้ชมครับ ทุกมาแล้วยังเอากลับไปอีก
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
พอเห็นข้าวมันเคี่ยวแล้วไงก็เลยว่าเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดไม่เคี่ยวตรงไหนเราค่อยเอามาเติมให้เข้า
อ๋อ
แต่นี้มันเคี่ยวตลอดก็เลยไม่ได้มาเติม
ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครั้งที่3ใส่ปุ๋ยตอนไหนอ่ะ
ก็ตอน60 วันค่ะ60 วันเนี่ยก็ใส่ไป3 กระสอบ
ปกติต้องใส่กี่กระสอบ
4รับท้องอ่ะ
ลดปุ๋ยไว้กี่กระสอบเนี่ย
3
ว้าวกระสอบเท่าไหร่
ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
ลดต้นทุนไปแล้วนะครับ 3,000 แน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะปกติแล้วน้ำพ่นเนี้ยนะ จะเป็นเพิกใบข้าวนอนม้วนใบแล้วก็มันก็จะตายย้อยลงไปนอนกอนะ
ครับ
แต่เนี่ยคือฉีดแล้วอะข้าวไม่เป็นอะไรเลยใบเขี้ยวตั้งอยู่เงี้ยฉีดใหม่อีก
ฉีดกี่ครั้งครับรอบๆนี้
รอบหนึ่งก็ประมาณ 7-8 ครั้ง ตอนฤดูกาลหนึ่งอะ
หน้าฝนนะ
นาน
ท่านผู้ชมครับโหค่าฉีดก็แพงนะ
ก็ไล่แล้วค่ะ
ถ้าฉีด 5-6 ครั้งนี่โอ้โหเยอะเลยนะมันเป็นหนอนไหม
ก็ใช่ ไม่เป็น
หนอนมันใบเพี้ย
ไม่มี
ใบขาว
ไม่มีก็เนี่ยดูสิไม่มีเลย
แสดงว่าต้นทุนเราลดไหม
ก็ลดค่ะ
เยอะไหมครับเนี่ยถามจริง
เยอะ ถ้าฉีดยาครั้งหนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทปกติ
เออ เออ
นี่ก็เหลือต้นทุนแค่ประมาณ1,000
โอ
ค่ายาค่าฉีด
้ เดี๋ยวนะ
ประมาณ 1,000 ต้นครั้งละ2,000
ถ้า6 ถึง 8 ครั้ง
ถึง 3,000 บาท
ว้าว
ค่ายานะ
พอเรามาฉีดตัวนี้ปุ๊บครั้งละกี่บาทนะ
ก็ประมาณ1,000ค่าฉีดด้วยพันต้นๆ
ค่าฉีดด้วยยาตัวอื่นด้วยบวกตัวนี้ด้วยประมาณ1,000 4 ครั้งก็ 4,000 เอง
ค่ะ พัน ค่ะ ประมาณนั้นเนี่ยเต็มที่
ว้าว
6,000
ลดต้นทุนไปละ 20,000นะครับ10
4 ครั้ง
ไร่
ประมาณนั้น
แสดงว่าเราจะมีกำไรขึ้น
ใช่
พอเห็นข้าวเนี่ยแล้วข่าวมาทุกวัน
ทุกวัน
ทำไม
ก็มาดูมาแอบดูว่าเดี๋ยวเผื่อเป็นอะไรเงี้ย
เออ
เห็นข้าวเขาล้มเราก็ข้าวเราล้มเปล่าว่าข้าวเราออกรวงใหญ่เราก็มาดูโอ้ข้าวเราไม่ล้ม
เออ เดี๋ยว ผมฟังไม่ผิดนะครับข้าวเราออกรวงใหญ่
ใช่
ปกติมันไม่ใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ไม่เคยใหญ่ขนาด
1,950เนี่ยรวมประมาณไหนครับ
ก็รวงใหญ่แต่ไม่ขนาดนี้ค่ะ
ดูท่านผู้ชมครับดูรวงกันครับ
ไม่ขนาดนี้
โอ้โหรวงแบบ น้ำหนักรวงใหญ่มาก
ค่ะ
พอใจขนาดไหนครับถ้าสมมติตอนนี้ครับ
ก็คือพอใจอย่างมากเลยอ่ะพอใจแบบเกินร้อยอ่ะ จริงๆ
ทำไมอ่ะ
ดีใจเกินร้อยเลยนะต้นทุนก็ถูกแล้วก็ได้ของดีออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็
ไม่ ได้โกหกเขานะเขาดูอยู่
ไม่ได้โกหกเลยอันเนี้ยใช้ดีแล้วก็อยากให้พี่น้องได้ใช้กัน
เออ
แล้วเพื่อลดต้นทุนแล้วก็จะได้เนี่ยผลผลิตที่ดีๆแบบเนี้ยการเปลี่ยนแปลง
ที่ประทับใจที่สุดคืออะไร
คือเนี่ยลำต้นใหญ่ข้าวสูงแล้วแข็งแรงไม่เป็นโรคอ่ะคือดีใจมากข้าวไม่มีโรค
เห็นว่าชาวบ้านผ่านไปผ่านมา
เนี่ยเขาขี่ถนนนู้นนะเนี่ยที่รถนั่นนะเขาเห็นข้าวหนูนะเขี้ยวเขาก็ขี่เขามาดูว่าหนูใส่ปุ๋ยอะไร แอบเอาปุ๋ยอะไรมาใส่หนูก็บอกว่าปุ๋ยปกติหนูไม่เคยใช้ยูเรียเลยนะแปลงนาหนู
ครับ อันนี้ใกล้เกี่ยวละ
ใกล้แล้วค่ะ
อีกกี่วันครับเนี่ย
ประมาณปลายเดือนนี้อีก10 กว่าวัน
แต่ผมเห็นเนี่ยครับมันยังเขียวใบพงยังเขียวสมบูรณ์อยู่
ใบนะเขี้ยวแต่รวง เริ่มเลือดแล้ว
แสดงว่าน้ำหนักเป็นไงครับ
ดีค่ะ
ข้างๆเขาหว่านก่อนเราไหมหรือหว่านพร้อมๆกัน
เข้าวันที่ร่างเรา2 วัน
2,000 เองแต่ผมมองไปเนี่ยมันไม่ค่อยเขียวไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ ใช่ เขาก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มมากขึ้นเพิ่มรอบมากขึ้นแต่เราไม่ต้องใส่เราก็มาดูนาเนี่ยก็เห็นเขาอยู่
เขาไม่ถามบ้างเลยครับ
เขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่เปิดใจถามแต่ตอนนี้ถามแล้วว่า ข้าวเนี่ยไปโดนยาอะไรฟื้นมาเขาก็ข้อใช้มั่งเราก็ซื้อมาให้
เขาขอใช้มั่งแล้ว
ใช้ ซื้อมาให้เขาใช้ค่ะ
บอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจคือลำต้นใหญ่แตกกอดีแล้วก็ลำต้นแข็งแรงนะ แล้วเนี่ยผลผลิตมันต้องได้ดีแน่ ใบตั้งคือเขี้ยวใบตั้งนะคะ
ครับ
ต้นแข็งแรง แล้วก็เพิ่มน้ำหนักเนี่ยแน่นอน